เกมนี้มีโอกาสแตกอยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ คือเจ๊งนะครับผม จริงๆมันไม่ใช่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เจ๊งนะครับผม เชื่อผมนะ ไม่ใช่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เจ๊งนะครับ อาจจะเยอะกว่านั้นด้วยซ้ำนะครับผม
คำเตือน คลิปนี้อาจมีเนื้อหาที่หยาบคายหรือไม่สุภาพ โปรดใช้จักรยานในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองหรือลุงข้างบ้านนะจ๊ะ
กราบสวัสดีนะครับผม วันนี้นะ เรามาอยู่กันกับเกม Caishen Wins ของค่าย PG นะครับผม และวันนี้นะครับผม เป็นวันที่พิเศษพิเศษและพิเศษมากๆนะครับผม ก็ก่อนเข้ารับชมนะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับผม ก็วันนี้เราจะมาซื้อ free spin นะครับผม แล้วก็เราจะคุยกันเรื่องนะครับ อ่าสูตรลับนะนั่นเองนะครับผม สูตรลับนะครับผม เล่นยังไงนะครับ ให้ไม่ขาดทุนนะครับผม เล่นยังไงให้มันได้กำไรแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม สูตรลับนี้นะครับผม ผมขอให้ทุกคนนำกลับไปใช้นะครับ ไปปรับใช้นะครับในชีวิตประจำวันได้เลยนะครับผม ก็ใครที่อยากรู้นะครับผม ก็อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบนะครับผม คลิปนี้มีสาระมากๆนะครับผม ก็ คลิปที่แล้วนะครับเป็นข้อห้ามนะครับผม คลิปนี้นะครับจะเป็นเกี่ยวกับการ อ่าสูตรลับนั่นเอง ไม่ใช่รับนะครับผม รับนะครับผม ไม่ใช่รับนะครับ โอเค ขอโทษด้วยนะครับผม <laughs> นะครับ โอเค มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับผม สูตรลับวันนี้นะครับผม ที่ผมจะเอามาบอกนะครับผม เล่นยังไงให้มันได้กำไรแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ก็ ข้อที่หนึ่ง นะครับผม ที่ผมใช้นะ มันไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แต่ ช่วยได้นะครับ ก็คือสูตรนั่นเองนะครับผม สูตรสแกนสล็อตนะครับผม สูตรนะครับผมเป็นตัวช่วยหนึ่งอย่างเลยนะครับผมที่ทำให้ผมเล่นได้กำไรนะครับ มีคลิปมาลงให้ดูนะครับผมนะครับ ก็สูตรนั่นเองนะครับผม ก็เป็นสูตรสแกนนะครับผมว่าอ่า เกมไหนเข้านะครับ เกมไหนมีอัตราเท่าไหร่นะครับผม ก็คือผมไม่ได้บอกให้ทุกคนเชื่อสูตรนะครับผม ไม่ได้บอกให้ทุกคนเชื่อสูตรว่าสูตรมันเข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แม่นๆ เต็มๆนะ เหมือนที่ช่องอื่นบอกนะครับผม ไม่ใช่นะครับผม ไม่ใช่นะครับผม สูตรไม่ได้เข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เพราะงั้นเชื่อได้ไหม เชื่อได้ในระดับหนึ่งนะครับผม เว้นที่ว่าง คำว่าไม่เชื่อไว้ด้วยนะครับผม ก็ สูตรนะครับผม เอาเป็นที่ยึดเหนี่ยวได้อย่างหนึ่ง คือมันช่วยได้ในระดับประมาณประมาณให้สัก ห้าสิบหกสิบ แล้วกันนะครับ ก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับผม นะ ข้อสองนะครับผม รู้จัก การเล่นที่แบบพอประมาณนะครับผม พอประมาณคืออะไรนะครับผม พอประมาณคือ สมมุติว่าเรากดเข้าสูตรสแกนปุ๊บใช่ไหมครับ สูตรสแกนมันบอกว่า เอ้ย เกมนี้มีโอกาสแตกอยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ คือเจ๊งนะครับผม จริงๆมันไม่ใช่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เจ๊งนะครับผม เชื่อผมนะ ไม่ใช่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เจ๊งนะครับ อาจจะเยอะกว่านั้นด้วยซ้ำนะครับผม เพราะงั้นก็ดูสูตรปุ๊บเข้าเกมเลยครับ Caishen Wins นะครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อย่างที่ผมเล่นเนี่ย อย่างที่ผมเล่นเนี่ยมันขึ้น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คือเจ๊งนะครับผมผมก็ไม่รู้ว่ามันจริงหรือเปล่านะครับผมแต่ก็คือช่วยได้นะครับผมก็เริ่มจาก bet ต่ำๆก่อนนะครับผมสำหรับคนที่ เล่นทุนน้อยนะครับผมเริ่มจาก bet ต่ำๆก่อนนะครับผมสองบาทนะครับสี่บาทก็ว่ากันไปนะครับผม bet ต่ำๆพอดูคร่าวๆแล้วนะครับผมดูจากลายนะครับผมถ้าคนเล่นบ่อยๆนะครับจะดูรู้เลยว่าเอ้ยช่วงนี้แม่งลายสวยนะครับถ้าลายสวยนะเราจัดไปเลยครับผมค่อยๆไล่ bet ขึ้นไปนะครับค่อยๆดูนะถ้าไล่ bet ขึ้นไปอีกสักนิดนึงนะครับผมแม่งไม่แตกนะครับผมมันเขาเรียกว่ามันล่อนะครับผมเพราะงั้นก็เล่น bet เดิมไปก่อนนะครับ bet น้อยไปก่อนนะครับผมพอดูเอ้ยลายมันสวยนะครับผมหรือว่าแบบเอ้ยมันเข้าดีนะครับผมมันเริ่มเข้าดีละจับทางเริ่มถูกละเข้าดีบ้างไม่ไม่ดีบ้างนะครับผมแล้วก็ดีมากนะครับผมก็พยายามแบบจับทางให้มันถูกว่างั้นเถอะนะครับผมก็พยายามเล่นบ่อยๆนะครับแต่เราเล่น bet น้อยๆเอาเป็นว่าเล่นขำๆไปด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วก็ได้เงินเล็กๆน้อยๆนะสมมุติเราฝากมาหนึ่งร้อยบาทนะครับผมแล้วก็เราได้กำไรสองร้อยห้าสิบอ่ะสมมุติว่าเราได้สองร้อยห้าสิบนะครับผมดูแล้วมันไปต่อไม่ได้นะครับหยุดนะครับผมหยุดเลยนะครับเชื่อผมนะครับผมเชื่อผมนะหยุดนะครับผมจริงๆนะครับผม ถ้าไม่หยุดอ่ะหมดนะครับผมชอบมีคนมาบ่นว่ามันดึงหมดเลยนะครับผมครับที่มันดึงอ่ะเพราะอะไรครับผมเพราะเล่นแล้วไม่รู้จักพอไม่รู้จักหยุดนั่นเองนะครับผมอย่างผมเนี่ยเห็นไหมบางคลิปผมได้กำไรแค่ร้อยเดียวผมยังหยุดเลยนะครับผมเพราะว่าผมไม่กล้าไปต่อนะครับผมบางคือมันลายไม่สวยมันแบบว่าเล่นไม่ได้แล้วจริงๆนะครับเพราะงั้นเอาไปปรับใช้กันได้นะครับผมก็ มีประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวมีเรื่องอะไรอีกนะครับผม แล้วก็เรื่องเดิมครับที่ผมจะมาแจ้งมาเตือนนะครับผมก็คืออย่าโลภนะครับผมอย่าโลภนะครับอย่าคิดว่า อย่าใช้คำว่าเผื่ออย่าใช้คำว่าอาจนะครับผมอันนี้สำคัญจริงๆนะครับ เอ้ยปรับแม่งเบ็ดยี่สิบบาทเลยตามเฮียแซมนะครับผมหรือตาม ใครก็ช่างนะครับผม ปรับเลยนะครับยี่สิบบาทนะครับผมเผื่อมันอาจจะเข้านะครับผมไม่แน่นะครับมันอาจจะไม่เข้าก็ได้นะครับผมเพราะงั้นก็พยายาม safe safe safety ตัวเองไว้ผมไม่อยากให้ทุกคนเสียนะครับผมถ้าทุกคนเล่นได้เพราะคลิปผมนะครับผมก็ถือว่าผมประสบความสำเร็จนะครับผมผมไม่ได้เสียดายหรืออะไรทั้งนั้นนะครับผมเพราะงั้นถ้าได้เล่นได้จริงๆนะครับตามสูตรผมก็มาคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับเป็นกำลังใจนะครับผมเห็นทุกคนเล่นได้ผมก็รู้สึกดีใจนะครับผม ก็ลองไปปรับใช้กันดูนะครับผมคลิปนี้ก็อาจจะแบบว่า ดูเหมือนจะมีอะไรนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับผมแต่ก็คือบางคนก็คือ ไม่รู้นะครับผมเพราะงั้นคนที่รู้แล้วผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมรู้จักประมาณตนรู้จักหักห้ามตนนะครับผมอย่าเล่นจนขายบ้านขายที่ขายอะไรนะครับผมแล้วก็เงินที่เอามาเล่นนะอย่าไปเบียดเบียนใครนะครับผมอย่าไปขโมยอย่าไปอะไรนะครับผมเพราะงั้นเงินที่มันเหลือจริงนะครับผมก็ค่อยเอามาเล่นนะครับผมโอเคแล้วก็อย่าลืมนะฝากกดติดตามนะครับกดไลค์ถ้าชอบคลิปนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กันด้วยนะครับผมแล้วก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจะมาสอนอะไรนะครับอย่าลืมติดตามไว้นะครับผมบ๊ายบายนะเจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ
だって多いんだもん、笑顔咲く君とつながってたい。もしあの向こうに見えるものがある。